ครับทอมฮิลตัน เปิดมากูตัวโล่งๆเลยโอ้โหสกอร์ขึ้น ไม่ใช่ขึ้นนำไม่ใช่ขึ้นนำสกอร์ยิงเฉยๆครับผม1ประตูตีไข่แตกนะผมลูกนี้ สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับ eFootball นะครับวันนี้ก็ อยู่กับ ฟูลทีมผู้รักษาประตูนะครับผมนี่ผมจัดฟูลทีมไปแล้วทั้งตัวจริงและตัวสำรองนะผมไล่ให้ฟังเนี่ย ตัวก็เป็นอังเดโอนาน่านะครับผมแล้วก็คู่เซนเตอร์จะเป็นมานูเอล นอยเออร์ ก็ยืนคู่กับ โอลิเวอร์คาร์นะครับเพราะว่านอยเออร์นี่ก็ น่าจะเล่นหลังแน่นะตอนนี้อยู่บาเยิร์นแล้วก็ ไอตอนนี้ว่าอยู่กับเป๊ปนะครับผมแล้วก็ โอลิเวอร์คาร์แกโหดนะแกน่าจะโหดนะผมเอามายืนหลัง ก็ปีกขวาก็เป็นเอดิสันโมราเอสนะครับผม เพราะว่าเขาเปิดไกลนะครับแล้วมายืนขวาแล้วก็ แบ็กซ้ายไม่ใช่ผมพูดผิดแบ็กนะผมไม่ใช่ปีกนะแล้วก็ แบ็กซ้ายเป็น มาร์คอันเดเตสเตเกนนะผม อันนี้ แล้วก็กลางรับของเราเป็นไอ โปวิเดโอ นะครับตัวนี้ เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมแล้วก็ คู่ ไม่ใช่กลางรุกของเราโคเบล นะครับผมแล้วก็ยันซัมเมอร์ นะครับแล้วก็ ปีกขวาเป็นยาชินบูนูนะครับผมเป็นมือหนึ่งทีมชาติโมร็อกโกเนาะแล้วก็ ปีกซ้ายเป็น ไอเคเลเฮอร์นะครับผมแล้วก็ หน้าเป้าเป็นติโบกุตัวนะครับถ่ายรีวิวไปแล้ว ก็สำรองก็มีอลิสันเบเกอร์โจฮาร์ต แคสเปอร์ชไมเคิล คิลเลอร์นาบาสนะครับผมแล้วก็ทอมฮิลตัน ดีด้าแล้วก็เกป้าอลิซาบาลากาแล้วก็ อารอนแรมเดลจารุจีบุฟฟอน ก่อนนี้โอชัวนะครับผมแล้วก็นี่มีปฏิวัติคำไหมด้วยแล้วก็ นาดาบิดเดคอานะครับผม เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าจะได้ลงตัวจริงจะได้มีสำรองลงมากี่คนนะผมต้องดูความฟิตด้วย นี่อยู่ในเกมแล้วอุ้ยโคเบลไม่ฟิต โคเบลไม่ฟิตต้องเอาไถเล่นกลางลุกได้บ้าง แรมเดลได้43นะเกป้าอะไร40ทอมฮิลตันอ่ะ40เหมือนกันเอาแรมเดลแล้วกันเพราะว่า ค่าพลังเยอะสุดนะครับผม โอ้แล้วดูทีมเขานี่มีเมสซี่มีวิโดนะครับผมร่าง ไอ legend นะแล้วก็ อันนี้นะเป็นโค้ชมาเกเรเล่นะครับผมกับปาโลมานินี่ ก็ตึงอยู่นะ เนี่ยมี CF คนนึงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะเป็นใคร นะผม แต่เราก็ไม่หวั่นหรอกครับผมแค่นี้ เจอฟูลทีมผู้รักษาประตูผมเข้าไปก็ แพ้นะผมหมายถึงเราไม่ใช่เขานะ ครับเขามา ในแผนของเป๊ป กวาร์ดิโอล่า โอ้ภาวนาให้เขาได้เปิดอย่างนี้นะได้เปิดนะกูตัว มาโปรเบเดล ไนเออร์เปิดยาวไปเลย ให้มากูตัวเฮ้ย จะหลุดได้ยิงกูตัวยิงไม่ได้นะกูตัวแม่ เก็บได้สอยเก็บได้สอยแล้วอ้าว แล้ว เคเลเฮอร์โอ้โหให้ไม่สวย เข้าใจนะมันเป็นประตูมันจ่ายช้านะ stat มันไม่เหมือน คนทั่วไปนะผม ยาสมเมอร์ดักบอลดักไม่ได้ดิอาร์ ดนาวไนเออร์ผมบอกแล้วไนเออร์เนี่ยน่าจะเล่นหลังได้สเตเกนให้มาเคเลเฮอร์ ตัวกูตัวเอ้ากูตัวเกือบได้แล้วฟิมบง ขวามา แล้วเอ้า โปรวิเดลไม่เข้าวะ ไหนเอ้ยโอ้โห ตุงเลยครับผมลูกนี้ ใครยิงวะ น่าเป็นนูนเยสนะครับดูใหม่ฟิมบง ให้มาซาร่านะครับผมซาร่าแล้วก็เปิดหมงให้นูนเยส ครับนายเออสกัดไม่ทันนะยืนประกบเขาได้แท้นะนายเออ แม่ อ่ะไม่โอลิเวอร์คาร์แล้วกันน่าจะเปิดสวย โอ้โห สวยเฮียอะไรวะนี่โอลิเวอร์คาร์แกเถื่อน นูนเยส อ้าวใครวะ จับก่อนโอนาน่า เอดิสันเนี่ยนะเอดิสันน่าจะเปิดสวย นี่ เอา บูโน่ ชื่ออะไรบูนูนะครับผม นี่นายดักได้แล้วโอนาน่าเอ้าทำอะไรกันเฮ้ย เดี๋ยว มึงทำอะไรกันมึงสองคนเดี๋ยวดูก่อน นี่เขาแทงมาแล้วนายมาโอนาน่ามึงทำอะไร โอ้ แม่ 2-0 เลยนะ ครึ่งแรกยัง 2-0 ครึ่งหลังจะเท่าไหร่นะ ยับหรือเปล่า ครับเอดิสัน ให้มาบูนู โอ้โหยันซอมเมอร์ไม่เอาบอลเลย เดี๋ยวเขียนไลท์ แทงมาแทงไหม ซาร่า โอ้โหโอลิเวอร์คานเซฟเฮ้ยเซฟไม่ใช่ไม่เซฟนะผม อ้าวโปรวิเดลแทงให้กูตัวเอ้าเฮ้ย ไม่มันแทงช้าจังวะ แทงไม่แรงเลย โอ้โหนูนเยสกูว่าไม่เกี่ยว <laughs> เกี่ยวกับมึงและโอนาน่าตรงตัวเลยทำไมรับไม่ได้ ดูใหม่นะ ให้มาแล้วแทงมานูนเยสหลุดตรงตัวโอนาน่าโอ้ ไม่ได้นะโอนาน่าผมขอเปลี่ยนกัน เดี๋ยวผมเอา ไอโอนาน่าออกไปเล่นไป เคเลเฮอร์มารับด้วยกันนะ ไม่ stamina มันน้อยจังวะ พวกประตูเนี่ย เดี๋ยวครึ่งหลังผมค่อยเปลี่ยนแล้วกัน หากูตัว ให้มา โอนาน่า เอ้ยไอ้เหี้ยทำไมเคเลเฮอร์ยังอยู่ แลมเดลเปิดเข้ามากูตัวง้างโอ้โห แม่กูตัวยิงไม่ตรงนะ โอ้เดี๋ยวได้ยิง แล้วผมมีสิทธิ์ได้ยิงอยู่ เคเลเฮอร์ เปิดขวามาลูดิเกอร์ ให้มาฟิมบง โอนาน่าฟิตเต็มจัดเลย โอนาไปฟิตก็ไล่บอล เคเลเฮอร์ มาแล้วลูดิเกอร์ ให้มาฟิมบง อ้าว โอ้น่าจะได้นะผมลูกนี้ โอ้ผมว่ามันไม่น่าจะยับมากกว่านี้แล้วแหละทีนี้ก็น่าจะยับอ้าว แล้วยันซัมเมอร์ โอ้โหบูนูล้ำหน้านะผม ไม่ล้ำเมื่อกี้นี่กูตัวเข้าไลน์ดีนะผมแทงให้ยิงเลยนะ เคเลเฮอร์ เปิดมาแล้วโอ้โหเสียวเสียว บูนูเกือบได้บอลละ เคเลเฮอร์ ให้มาลูดิเกอร์ แหมเขาเล่นบอลช้ายังวะ ทีมกูยังยิ่งไม่ฟิตอยู่เนี่ยให้วิ่งไล่ตามไง อ้าวโอ้กดสตรีนที่ผายเลยอ่ะ เอาบอลได้ อ้าว โดนยันซัมเมอร์ โอ้ยควายเอ้ยยิงไม่เข้า โล่งๆมึงยิงไม่เข้าโอ้โห เลยจะเชื่อ เฮ้ย จะมา เข้าใจนะมันเป็นประตูนะครับผม ยิงไม่เข้าก็ไม่แปลกนะครับ เสียแม่งเลยสัตว์เล่นอะไรต่อบอลกันเนี่ย เปิดเกมลุกแม่งเลย เอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง โอ้ผมกดยกเลิกการยิงนะมันไม่กดยกเลิกให้ผมวะ โอ้แล้วครึ่งหลัง ผมต่อที่ครึ่งหลังนะนุนเยส ให้มาบันได เตียว โอ้โหไม่ได้นะบันได ต้องเน้นบุกเอาสกอร์เราคืนนะนายขอยิงสักลูกเถอะวะ เดี๋ยวผมเอานี้ด้วยนะผมเอาทอมฮีตันเข้ามานะผม มือประตูสำรองแมนยูนะ โอ้ยมันจะชิ่งอะไรขนาดนั้นฮะ โอ้มันจะชิ่งอะไรกันขนาดนั้น มันผมมาลงวิ่งให้เขาซ้อมชิ่งกันนะผม อ้าว แล้วชิ่งไม่ดีไง ตัวซัดคมๆโชว์เข้าไป ได้ corner เยอะ ยังดีนะผมที่ได้ corner นะ ใครวะ เอเดสันน่าจะเปิดแม่นสุดในประตูแล้วนะเอเดสันนะผมว่า หมายถึงประตูที่เราเอามาทั้งหมดนะผม โอนาน่ายิงไหมโอนาน่าโอ้โหลุ้นแล้ว อุ้ยรอดักสเตเกน เดียด โอ้โหมึงเล่นถ่วงเวลาทำไมวะ อ้าว ตัว แลมเดลเปิดมงมาโอนาน่าโอ้โห โอนาน่าทำอะไร นะครับผม แม่ แลมเดลแต่ว่าแลมเดลเปิดสวยนะ อันนี้ ซัมเมอร์ โอ้โหไม่มีใครมาเอาบอลเลย โอนาน่า ฮิตัน ซัมเมอร์เปิดมาโมราเลสมงโอ้โหนิดเดียวครับ เอดิสัน ได้สกอร์แล้วนะ แล้วเอเดสันมาเปิด corner ดูก่อนมีใครมาไหม มีมาคนหนึ่ง ครับทอมฮิลตัน เปิดมาตัวโล่งๆเลยโอ้โหสกอร์ขึ้นไม่ใช่ขึ้นนำไม่ใช่ขึ้นนำสกอร์ยิงเฉยๆครับผม1ประตูตีไข่แตกนะผมลูกนี้ ติโบกูตัวแล้วแอคได้ไงแอคได้ไงกูตัวกูยิงได้เฮ้ย โอเค แม่เห็นยิงได้ผมก็ดีแทนะกูตัว นูนเยสเปิดมาดิเคนไล ติดเล่นติดเล่น ผมบีบจริงผมบีบจริง ลำเดลให้มาแอเดสัน โอ้โหติดลูดิเกอร์วะ เอ้ยทำไมหลังเรามันโล่งกันวะ เตสเตเกน อุ้ยสเตเกนวิ่งทันเลย เคลเฮอร์เคลียร์ไปก่อน เอ้าแล้วโอนาน่าไม่เอาบอลเลย ทำอะไรเนี่ยโอนาน่า นูเนสสวย สวยครับเคลเฮอร์ เคลเฮอร์นี่ยังเซฟนะผม โอ้เซฟกับโอนาน่าเยอะ คัน ตัน มาแล้วโอนาน่าโอนาน่าจะฉีกโอนาน่าจะฉีกเฮ้ยเดี๋ยวลืมไม่ได้ไม่ใช่เอ็มบัปเป้นะเหมือนมาวิ่งฉีกแล้วก็หลุดนะ นี่มันโอนาน่านะผม เคลเฮอร์ให้มาวันได้ โอ้รอดดัก เมดิสัน ซ้ายมาเตโอ โอ้โหลอดดากนะ ไปแล้วบีบคั้น ขึ้นมาช่วยกันไล่หน่อยรอ หลังก็ไม่ต้องสนนะครับผม ปล่อยแม่งไม่งั้นแหละ นี่ไม่ใครตัดได้ปะ ฮีตัน โอ้โหแล้วมันจ่ายไม่คมนะครับผม แม่ น่าจะ 3-1 นะครับวันนี้ ก็เข้าใจนะมันเป็นทีม ฟูลทีมผู้รักษาประตูนะผมเรา 3-1 ก็ ถือว่าใช้ได้นะยิงได้ลูกนึงเนี่ย นะครับผม